Always comes first.
ก็ต้องขอกราบสวัสดีคนดูทุกท่านด้วยเลยนะฮะ ตอนนี้ต้อนรับเข้าสู่ช่อง AKMGX2 คนดูทุกท่านด้วยนะครับ ในนามชื่อว่าช็อปเปอร์นั่นเองนะครับ ก็วันนี้เราจะมารีวิว ID ให้คนดูนั่นเองนะครับ ID ของผมเองนะครับ ก็วันนี้ห่างหายจากทำคลิปไปนานเลยนะครับ ก็เพิ่งมาทำในปีนี้นะครับ เพราะว่ามือถือ Oppo พังไปแล้วนะครับ ก็พังเพราะอะไร คือว่าอัดคลิปไม่ได้ เช่นมันจะมีเสียงกระตุกบ้างอะไรบ้าง เสียงสะท้อนบ้าง มือถือผมรีวิวเนี่ยก็คือ vivo นะครับ ก็ vivo รุ่นอะไร เอ้ย ไม่ใช่ vivo รุ่นอะไรนะครับ ก็ผมก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะ ก็ผมก็เล่นๆไปก่อนนะครับ ในวันนี้เราจะมารีวิวก่อนที่ชุด เอ้ย ลืมบอกว่า ep1 เนาะ <laughs> เนาะ ในวันนี้เราจะมาที่ถึงชุดก่อนเลย ชุดก็คือ 45 นะครับ 45 เนาะ 45 อันเนี้ย 23 ครับ หน้ากงหน้ากากเนาะ แล้วก็อันนี้มีสี่อัน อันนี้ 70 70 เนาะ อันนี้ตรงเสื้อ เอ้ย ไม่ใช่ กางเกงนะครับ ก็จะเป็น 43 รองเท้า 39 อันนี้ 16 นะครับ 16 อันนี้กล่องศพ กล่องศพก็ 16 อันนี้ 20 ร่มชูชีพนะครับ แล้วก็ปลานะครับ สเก็ตบอร์ดนั่นแหละ ท้ายๆอยู่ สเก็ตบอร์ดนะครับ แล้วก็ 16 อันนะครับ จับท่านะครับ 13 นะครับ ท่าประตูมีสองอัน รถลัมโบแล้วก็ป่าด้วยนะฮะ รูปโปรไฟล์นะครับ 64 นะครับ อันนี้ 67 นะครับ ถ้ารถมีสกิน มีสี่อันนะครับ เอ้ย สี่อันอะไร ไม่ใช่ สามอัน อ๋อ ลืม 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 รถอันเนี้ยมีห้าอันนะครับ ถ้าว่าไม่มีสกินก็รวมหกอันครับ อันนี้ห้าอัน เดี๋ยวไม่มีสกินเนาะ แล้วก็อันนี้มีหนึ่งอัน อันนี้มีสอง เอ้ย หนึ่งอัน อันนี้มีห้าอัน สกินนะ กลุ่มสกิน สกิน อันนี้มีหนึ่งอันนะครับ สกินเนาะ แล้วก็ประมาณนี้ แล้วก็โทเค็นนะครับ โทเค็น โทเค็นแล้วก็ดูตามนี้เองนะครับ ก็จะเป็น 34 นะครับ ดูตามนี้เลยนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูที่ปืนกันบ้างครับ ปืน ปืนมีหนึ่ง skin นะครับ แล้วก็ AK มีสอง skin นะครับ AK เนาะทุกคน AK สอง skin แล้วก็ปืนแล้วไม่รู้ SCAR หนึ่ง skin ฟรีนะครับ อันเนี้ยไม่ใช่ถาวรครับ Groza หนึ่ง skin นะครับ รวมอีกอันนึงก็คือว่าไม่มี skin เอ้ยมี skin แต่ว่าของฟรี24ชั่วโมงนั่นเองนะครับ แล้วก็ XM8 นะครับ แล้วก็จะประมาณหนึ่งอัน แล้วก็ปืนแล้วไม่รู้นะครับ ผมไม่รู้ชื่อปืนนะ แต่ก็รู้ๆอื่นๆรู้บ้างนะครับ อันนี้ไม่รู้ปืนอะไร แต่ว่าหนึ่งอัน skin ปืนเนี่ยไม่รู้ว่าชื่ออะไร แต่ว่าลูน่านะครับ skin ลูน่านี่เองแล้วก็ปืนอะไรไม่รู้สีทองนะครับ แล้วก็ปืนอะไรไม่รู้ แต่ว่ารู้แล้วหนึ่ง skin นะครับช่วยบอกกันด้วยว่าปืนอะไรไม่ปืนอะไรไม่รู้เนี่ย อันนี้ไม่รู้ skin สีฟ้าๆอยู่ด้วย ประมาณนี้ เนาะก็ประมาณนี้เนาะทุกคน แล้วก็อันนี้ด้วย อันนี้ปืนอะไรไม่รู้มั้ง UMP ปืนลูดนะครับ ปืนลูดก็ประมาณหนึ่ง skin นะฮะ แล้วก็ปืนลูดอีกหนึ่งอันครับ นี่ไม่มี skin เนาะ แล้วก็ UMP นะครับ โอ้อันเนี้ยแรงนะ เนี่ยดูเนี่ย แรง แต่ว่าแรงไหมก็ดูเอาเองฮะ UMP เนาะแล้วก็อันนี้ ไม่รู้ชื่อปืนชื่ออะไรนะ คนดูแต่ว่าน้องๆก็ต้องบอกพี่ไปด้วย อันนี้สอง skin อันนี้สาม skin นะครับ แล้วก็อันนี้สองในท้ายแล้วก็ไม่มี skin ละอ่ะแล้วก็อันนี้สอง skin นะครับ แล้วก็อันนี้ ลูกซองควงนะครับหนึ่ง skin นะครับ แล้วก็อันนี้ซองลูกซองอะไร ลูกซองสีทองเนี่ย แล้วก็หนึ่ง skin นะครับแล้วก็สองชาร์จ แล้วก็ไอ้เมื่อกี้ <laughs> มีคนเชิญมา แล้วก็อันนี้โทก้อนนะครับ มีสองอันนะฮะแล้วก็โทก้อนฟรีเนี่ยโทก้อนเติมนะครับ แล้วก็ snipe นะครับ ก็ snipe ก็ดูประมาณนี้นะครับ มีสองกระบอกนะครับ snipe มี skin เนาะ แล้วก็ช่วงท้ายๆหลังๆเนี่ยไม่มี skin ละ แล้วก็ Desert ไม่มี skin แล้วก็ลูกไอ้ปืนแล้วมีลูกเนี่ยลูกซองยิงไกลมั้งยิงระยะประชิดแล้วก็ปืน M100 M500 เออปืนอะไรไม่รู้เนี่ย สองกระบอกสีทองผมเรียกเขาเรียกสีทองหมดเลยแล้วกัน ก็ประมาณนี้เนาะทุกคน แล้วก็นี่ อ่ะ แล้วก็กระทงกระทะก็ประมาณนี้แล้วก็ อันนี้ มีดนะครับกระบอง แล้วก็คาตานะ เออ แล้วก็เกี้ยวนะครับก็ประมาณนี้เออ แล้วทุกคน กำลังหาไอดีมีหมัดอยู่ตอนเนี้ย แล้วก็ ไอสวอมีรถระเบิดนะฮะก็ประมาณนี้เนาะระเบิดแล้วก็เติม เออ ประมาณนี้เนาะทุกคนเออเนี่ยอ่ะ ดูครับก็ประมาณนี้เองนะครับ ก็ ใครที่ดูช่องผมแล้วเนี่ยก็น่าจะรู้กันแล้วนะครับ ว่าผมมีแค่นี้นั่นเองแล้วก็ คนนะครับ192นะครับ ไม่ใช่กดผิดโอเค คือ นะ ขอลาไว้ก่อนแล้วเจอกันใหม่ครับ ขอลาไว้ก่อนนะครับบ๊ายบายครับคนดูแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับเดี๋ยวเจอ EP 2